หลวงพ่อคูณได้ชื่อว่าเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีวิชาอาคมขลัง ท่านเริ่มสร้างวัตถุมงคลครั้งแรกเป็นตะกรุดทองคำฝังใต้ท้องแขน ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม หรือ เจ็ดพรรษาหลังจากอุปสมบท และได้มีการสร้างเหรียญรุ่นแรกออกที่วัดแจ้งนอกในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง ซึ่งถ้าหากจะนับรุ่นกันจริงๆแล้ว ได้มีการประมาณกันว่าตลอดชีวิตของท่านได้มีการสร้างวัตถุมงคลออกมาแล้วไม่ต่ำกว่า สี่พัน รุ่น โดยแต่ละรุ่นล้วนได้รับความนิยมและเป็นที่เล่นหาแตกต่างกันไป หลวงพ่อคูณท่านเป็นใคร ทำไมท่านถึงดัง ไม่ใช่เรื่องแปลกเลย และในช่วงเวลานั้น เพราะจากประสบการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นถือเป็นการยืนยัน และรองรับคำรับรองนี้ ดังตัวอย่างที่เห็นได้ชัด เช่นสมัยที่มีผู้คนพากันแห่ไปให้ท่านใช้หนังสือพิมพ์เคาะศีรษะ บางคนหลังจากโดนเคาะแล้ว ประสบความสำเร็จในชีวิต บางคนเป็นประสบอุบัติเหตุแล้ว ไม่ได้รับอันตราย การเคาะศีรษะไม่ใช่เรื่องแปลก แต่การเคาะศีรษะแล้วสัมฤทธิผลตามใจปรารถนา นี่คือความมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นแบบครั้งแล้วครั้งเล่า ซึ่งกรณีความอัศจรรย์ทางจิต นี้ถึงจะอธิบายได้ยากในทางโลก แต่ในทางธรรมแล้ว บอกเล่าให้เข้าใจได้ง่ายๆ ว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้คือความศักดิ์สิทธิ์ที่เกิดขึ้นจากอำนาจแห่งฌานที่ท่านดำรงอยู่ตลอดเวลา ด้วยคุณงามความดีของท่าน ทำให้ท่านได้รับพระมหากรุณาธิคุณ โปรดพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์ ขึ้นเป็นพระราชาคณะชั้นเทพ เมื่อวันที่ สิบสอง เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด โดยมีราชทินนามตามสัญญาบัตร ประกอบพัดยศสมณศักดิ์ว่าพระเทพวิทยาคม หรือชื่อที่ชาวไทยทั้งประเทศรู้จักท่านกันเป็นอย่างดี คือ หลวงพ่อคูณปริสุทโธ วัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมา พุทธคุณอันเลื่องลือของหลวงพ่อคูณนั้นต่างรับรู้กันดี ไม่เพียงแค่คนในวงการพระเครื่องเท่านั้น แต่ครอบคลุมไปทั่วทุกพื้นที่ ทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศ อย่างที่หลายคนรู้กันดีว่าหลวงพ่อคูณ มีพุทธคุณเด่นในเรื่องแคล้วคลาด คงกระพันชาตรีโชคลาภ และที่สำคัญคือด้านเมตตามหานิยม เรียกว่าใครที่บูชาเครื่องราง หรือพระหลวงพ่อคูณนั้น ต่างพบเจอ อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ช่วยในเรื่องต่างๆอย่างน่าอัศจรรย์ นี่คือเป็นที่มาของเหรียญเก้ารุ่นมหานิยม วัตถุมงคลหลวงพ่อคูณ ขลัง แพง หายาก ราคาแพงที่สุด ในวิดีโอนี้เรามีคำตอบให้ท่าน เรามาเริ่มต้นที่อันดับ เก้า อันดับที่ เก้า เหรียญหลวงพ่อคูณ รุ่นคุณพระเทพวิทยาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เหรียญทองแดง สร้าง หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ ราคาเช่าอยู่ที่ประมาณหลักพันบาท เหรียญนวโลหะ สร้าง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ ราคาเช่าอยู่ที่ประมาณหลักหมื่นบาท เหรียญเงิน สร้าง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ ราคาเช่าอยู่ที่ประมาณหลักหมื่นบาท เหรียญทองคำลงยาลงสีที่พระสร้าง เก้าสิบเก้า เหรียญ ราคาเช่าอยู่ที่ประมาณ สองแสน บาท รุ่นคุณพระเทพวิทยาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นรุ่นที่สวยที่สุดตั้งแต่หลวงพ่อคูณสร้างขึ้นมาณขณะนั้น ซึ่งมีเกจิดังทั่วประเทศไทยมาร่วมปลุกเสกในรุ่นนี้ด้วย ถือว่าเป็นพิธีการปลุกเสกที่ดีที่สุด อันดับที่ แปด เหรียญหลวงพ่อคูณ รุ่นเพชรน้ำเอกปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก เหรียญทองแดงราคาเช่าอยู่ที่หลักร้อยบาท เหรียญนวราคาเช่าอยู่ที่หลักพันต้นๆ เหรียญเนื้อเงินราคาเช่าอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน ถึง เก้าพัน บาท เหรียญทองคำราคาเช่าอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสน บาท เหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นเพชรน้ำเอกปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ปลุกเสกให้ศิษย์เอกเป็นพิเศษคือคุณสวัยพรามณี อดีตอธิบดีกรมประชาสงเคราะห์เพื่อหารายได้สร้างอาคารที่พักเด็กพิการ อาคารอเนกประสงค์และจะซื้อรถพยาบาล ให้แก่สถานสงเคราะห์เด็กพิการ หลังจากเสร็จพิธีปลุกเสกเหรียญรุ่นเพชรน้ำเอก หลวงพ่อคูณได้ใช้เวลาปลุกเสกตั้งแต่เวลาหนึ่งนาฬิกา จนถึงเวลารุ่งเช้า เจ็ดโมงเช้าของวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบหก โดยใช้เวลาปลุกเสกต่อเนื่องยาวนานถึง หก ชั่วโมง หลังจากนั้นหลวงพ่อคูณ ท่านได้ฝากข้อความผ่านนายเทียนอายนันท์ ผู้อำนวยการกองสัมมาอาชีวเสงคราในเวลานั้น และนายสมพรอัมพวสิริ ผู้ปกครองสถานสงเคราะห์เด็ก ใจความว่ามึงกลับไปบอกไอ้ไหวนายสวัยพรามณี ด้วยว่ามึงเกิดอีกเจ็ดชั่วโคตร มึงก็ยังไม่ได้เห็นเหรียญแบบรุ่นเพชรน้ำเอกนี้ ซึ่งท่านหมายความว่าท่านปลุกเสกให้อย่างดี นานต่อเนื่องถึงหกชั่วโมงเต็ม โดยที่หลวงพ่อคูณยังไม่เคยปลุกเสกเหรียญรุ่นใด ยาวนานต่อเนื่องเช่นนี้ อันดับที่ เจ็ด เหรียญหลวงพ่อคูณรุ่น ธนาคารศรีนครปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ออกในนามของวัดสะแก้ว จังหวัดนครราชสีมา เป็นรุ่นที่หลวงพ่อคูณ สร้างขึ้นโดยธนาคารศรีนคร เพื่อเป็นที่ระลึกในพิธีเปิดสำนักงาน ธนาคารของจังหวัดนครราชสีมา จำนวนการสร้างมีดังนี้ เนื้อเงิน สองร้อย เหรียญ เนื้อนวโลหะ ห้าร้อย เหรียญ เนื้อทองแดง ห้าพัน เหรียญ จำนวนการสร้างรวมกันแล้วยังถือว่าน้อยมาก หากเทียบกับความต้องการ โดยเหรียญหลวงพ่อคูณ รุ่นธนาคารศรีนครปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ราคาเช่าหาแพงที่สุด เหรียญเงินอยู่ที่หลักแสนบาท อันดับที่ หก เหรียญหลวงพ่อคูณ รุ่นคุณพระเทพประธานพรปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก อีกรุ่นหนึ่ง ซึ่งก็คือรุ่นคุณพระเทพประธานพร ซึ่งคำว่าคุณพระเทพหมายถึง สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโอกาสที่ท่านเสด็จมายังวัดบ้านไร่ในปีนั้น และในที่สุดรุ่นคุณพระเทพประธานพร ก็สามารถตั้งกองทุนบุญนิธิทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาต่อไป และด้านโรงเรียนพระปริยัติธรรมได้ต่อไป สมดังเจตนาของหลวงพ่อคูณที่ดำริไว้ทุกประการ ประกอบด้วยเนื้อเงิน เนื้อนวโลหะ เนื้อทองแดง เนื้อทองฝาบาท และเนื้อทองคำ โดยเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นเทพประธานพรปีสามหก รุ่นนี้มีจำนวนการสร้างปริมาณมาก แต่สำหรับเหรียญที่สภาพดีสวย มีราคาเช่าบูชาแพงถึงหลักแสนบาท สำหรับเหรียญทองคำ ราคาเช่าอยู่ที่ประมาณ สองแสน ถึง สามแสน บาท อันดับที่ห้า เหรียญหลวงพ่อคูณ รุ่นเจริญพรบนปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก เหรียญเนื้อเงินไม่ตัดปีก โค้ดเก้าตัว สร้างหนึ่งร้อยเหรียญ เหรียญเนื้อนวโลหะไม่ตัดปีก โค้ดเก้าตัว สร้างหนึ่งร้อยเหรียญ เหรียญเนื้อทองแดงไม่ตัดปีก โค้ดเก้าตัว สร้างหนึ่งร้อยเหรียญ เหรียญเนื้อเงินตอกหมายเลขสร้างจำนวนเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญ เนื้อเงินที่ตอกเลขเก้าสังฆาติมีจำนวนไม่เกินห้าสิบเหรียญ เหรียญเนื้อนวโลหะตอกหมายเลข สร้างจำนวนเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญ เหรียญเนื้อทองแดง สร้างจำนวน หนึ่งหมื่น เหรียญ ดังนั้นเนื้อเงินที่ตอกเลขเก้าสังฆาติมีจำนวนไม่เกินห้าสิบเหรียญ จะมีราคาเช่าอยู่ที่ สามแสน บาทขึ้นไป ส่วนไม่ตอกเลขเก้าสังฆาติ มีราคาเช่าอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น ถึง สามแสน บาทขึ้นไป ส่วนเหรียญอื่นๆ อยู่ที่หลักหมื่นแต่แต่หลักแสนบาทกันเลยนะครับ อันดับที่สี่ เหรียญหลวงพ่อคูณปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เหรียญหลวงพ่อคูณปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เป็นเหรียญหลักยอดนิยม แต่ด้วยจำนวนสร้างไว้มาก จึงทำให้ราคาค่านิยมไม่แรงเหมือน เหรียญรุ่นสร้างบารมีปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า เหรียญทองแดง ราคาอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น ถึง สามหมื่น บาท เหรียญนวราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น ถึง สองแสน บาท ด้านหลังบรรจุดวงชะตาของหลวงพ่อคูณ ล้อมด้วยพระคาถาภาษาของว่า สนิทัศนะอปติคา มาอุเป็นพระคาถามหาอุด หยุดกระสุนปืนไม่ให้ออก หากออกมาจะทำให้ปากกระบอกปืนแตก จึงเชื่อว่าสามารถป้องกันภัยจากปืนได้ อันดับที่สาม เหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นแรกปี สองพันห้าร้อยสิบสอง โดยพุทธคุณโดดเด่นด้านเมตตามหานิยม แคล้วคลาดปลอดภัย ซึ่งถือว่ารุ่นหนึ่ง ทำให้ท่านเริ่มเป็นที่รู้จักของประชาชน จากเหตุการณ์ที่จ่าอากาศสังกัดกองบินสาม จังหวัดนครราชสีมาถูกพวกไม่หวังดียิง ที่อำเภอท่าลาด สอบถามแล้วได้ความว่าจ่าอากาศท่านนี้มีตะกรุดทองคำ และเหรียญหลวงพ่อคูณ ในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง ได้มีการทำสงครามกับคอมมิวนิสต์ มิใช่มีแต่เมืองไทย หากแต่มีทั่วอินโดจีน โดยมีสหรัฐอเมริกามาตั้งฐานทัพ ที่อุดรและตาคลี ทหารอเมริกันที่ประจำหน่วยรบ ส่วนมากมีเมียเช่าที่เป็นคนไทย ทำให้ทหารอเมริกันรู้จักเหรียญหลวงพ่อคูณและนำติดตัวเวลาออกรบราคาเช่าอยู่ที่ประมาณ สี่แสน ถึง ห้าแสน บาท หากสภาพดีสมบูรณ์ราคามีโอกาสเหยียบล้านเหรียญรุ่นแรกปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง ออกที่วัดแจ้งนอกเหรียญรุ่นนี้ออกให้ประชาชนทำบุญบูชาเมื่อวันที่ เก้า สิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง เป็นที่ระลึกงานฉลองพระประธานวัดแจ้งนอกจังหวัดนครราชสีมาจำนวนสร้าง หนึ่งหมื่น เหรียญแม้เหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นแรกวัดแจ้งนอกจะออกไม่ตรงวัดแต่หลวงพ่อคูณเมตตาปลุกเสกให้อย่างสมบูรณ์ อันดับที่สองรุ่นนั่งพานชนะมารปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เป็นเหรียญนั่งพานที่สวยที่สุดของหลวงพ่อคูณเหรียญทุกเหรียญมีการต่อโค้ด run number ทุกเหรียญเหล่าพ่อค้าแม่ขายมักนิยมเช่าบูชาการออกแบบเหรียญรุ่นนี้เป็นการผสมกันระหว่างเหรียญนั่งพานของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยอง ซึ่งเป็นเจ้าตำรับของเหรียญนั่งพานบวกกับเหรียญสร้างบารมีปีหนึ่งเก้าที่แสนโด่งดังของหลวงพ่อคูณกลายมาเป็นเหรียญนั่งพานชนะมารเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นนั่งพานชนะมารปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เหรียญทองแดงสร้าง สองหมื่น เหรียญทองเหลือง หนึ่งหมื่น เหรียญราคาเช่าอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น บาท เหรียญนวะสร้าง ห้าพัน เหรียญราคาเช่าอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน ถึง สี่หมื่น บาทเหรียญเงินสร้าง สองพันห้าร้อย เหรียญ ราคาเช่าอยู่ที่ประมาณ แปดหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทเหรียญทองคำสร้าง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ ราคาเช่าอยู่ที่ประมาณ แปดแสน ถึงราคาหลักล้านบาท อันดับที่หนึ่งเป็นเหรียญหายากที่สุดเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นสร้างบารมีปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า เหรียญทองแดงสร้าง สองพันห้าร้อยสิบเก้า เหรียญราคาเช่าอยู่ที่ประมาณ สามแสน ถึง ห้าแสน บาทเหรียญนวะสร้าง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญราคาเช่าอยู่ที่ประมาณ หกแสน ถึง แปดแสน บาทเหรียญเงินสร้าง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญราคาเช่าอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านถึง สองล้านบาท เหรียญทองคำสร้าง สิบเก้า เหรียญราคาเช่าอยู่ที่ประมาณ ห้าล้านถึง สิบล้านบาทสาเหตุที่รุ่นสร้างบารมีปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า มีราคาสูงกว่าเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นแรกปี สองพันห้าร้อยสิบสอง ทั้งๆที่สร้างออกมาภายหลังนั้นมีเหตุผลมาจากเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นสร้างบารมีปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ถูกจัดทำขึ้นที่วัดบ้านไร่เป็นครั้งแรก ประกอบกับมีรูปแบบสวยงามแกะพิมพ์ได้เหมือนองค์จริงของหลวงพ่อคูณและประณีตมากกว่ารุ่นแรกถือว่าเป็นรุ่นที่นิยมสุดรุ่นหนึ่งเนื่องจากเป็นรุ่นเก่าแก่และจำนวนการสร้างไม่มากนักดังคำกล่าวของท่านหลวงพ่อคูณวัตถุมงคลของกูเน้นไปทางคลาดแคล้ว และปลอดภัยก็พอแล้วแต่ไอ้คนที่เอาของกูไปใช้ ถ้ามันประพฤติปฏิบัติตัวไม่ดีคุณพระก็ไม่คุ้มครองดอกหลวงพ่อคูณปริสุทโธกล่าวสอนลูกศิษย์ ดูเหมือนว่าสังคมจะรู้จักหลวงพ่อคูณในทางวัตถุมงคลแต่แท้จริงแล้ว ท่านเป็นพระที่ประกอบวิปัสสนากรรมฐานอยู่เป็นประจำความศักดิ์สิทธิ์ที่ผู้คนกล่าวเป็นเพียงเศษเสี้ยวส่วนหนึ่งที่ทำให้คนรู้จักหลวงพ่อคูณแต่สิ่งที่หลวงพ่อคูณอยากให้ไว้กับลูกหลานจริงๆไม่ใช่ความทรงจำด้านอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์กลับเป็นคำสอนที่เรียบง่ายและเข้าถึงได้คำเหล่านี้ต่างหาก หนึ่ง ยิ่งเอามันยิ่งอดยิ่งสละให้หมดมันยิ่งได้ สอง กูให้พวกมึงรู้จักพอเพียง สาม กูทำดีเขาจึงให้ของดีกูมา สี่ กูไม่เคยยินดียินร้ายในลาภยศสรรเสริญ ห้า กูดีใจที่เกิดมาเป็นคนจน เพราะได้สร้างทานบารมีถ้ากูเกิดมาเป็นคนรวยป่านนี้ คำว่าบุญคงไม่รู้จักกัน หก เงินเป็นทาสกูกูไม่ยอมเป็นทาสเงิน เจ็ด การทำตัวให้เป็นผู้ยิ่งใหญ่นั้นง่ายแต่จะสร้างสมบูรณ์ให้มีบารมีนั้นเป็นเรื่องยากต้องเป็นผู้ให้ด้วยธรรมอันบริสุทธิ์จริง แปด กูจะทำให้ชาวบ้านเพื่อตอบแทนข้าวน้ำที่เขาให้กูกินทุกวัน เก้า เกิดมาแล้วรักความสงบให้มีศีลธรรมไว้ประจำใจทุกๆคน โลกจะได้อยู่ชุ่มกินเย็น สิบ พระไม่ได้อยู่กับคนชั่วแต่อยู่กับคนดี ให้นึกว่าพระมากับเราจะทำชั่วไม่ได้อย่าทำตัวผิดศีลธรรมผิดจารีตประเพณี ที่กล่าวมาในข้างต้นนั้นเป็นคำสอนที่เรียบง่ายที่หลวงพ่อคูณกล่าวไว้ให้แก่ลูกศิษย์ทุกๆท่านเป็นยังไงบ้างครับหลวงพ่อคูณท่านเป็นพระเกจิที่มีเรื่องเล่าไม่รู้จักหมดสิ้นผู้จัดทำวิดีโอนี้เพื่อเผยแพร่บารมีและคุณงามความดีของท่านสิ่งไหนผิดพลาดต้องขออภัยด้วยนะครับ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆของเรากดถูกใจหรือกดติดตามเราเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับเรา หรือคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอยินดีทุกคำคอมเมนต์น้อมรับทุกคำติชมขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ
ที่เอาเหรียญไปเอาพระไปนั่น คือไม่ใช่ว่า จะไปอวดดีอวดเก่งอะไร เอาห้อยคอไปใส่กระเป๋าไปนะกระตุ้นเตือนใจว่าเราจะไปทำสิ่งที่ชั่วชาติสารเลวอย่างหนึ่งอย่างใดก็ให้นึกถึงคุณพระหรือว่าไอพระที่อยู่กับเรา ก็อย่ากูบอกมึงแหละได้ของพระไปแล้วก็อย่าไปเก่ง
ครับ
คล่องคอไว้กระตุ้นเตือนใจไว้จะไปดื่มสุรายาเมาหรือจะไปทำชั่วชาติสารเลวอะไรก็แล้วแต่หลวงพ่ออยู่ในกระเป๋าเรา
ครับ
เราเคารพหลวงพ่อเราอย่าไปทำ
ครับ
กูบอกอย่างนี้
ครับ